ไงสกุปปี้ถึงได้้ยอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ยถ้าหากจะไม่ผิดแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในโคลอสเซียมของยุคโรมันน่ะ บอลรเซียไหมที่เขาเตะบอลกันน่ะเหรอก็ไม่เชิงหรอกในยุครมันโบราณคนมาโครเซียมกันเพื่อดูอะไรหลายแบบหลายประเภทนะ่ะพวกกีฬาพวกคอนเสิร์ตใช่ไหมใช่อันนั้นก็ด้วยนะแต่ที่ขึ้นชื่อสุดก็คือใช้ที่นี่เป็นสนามให้คนสู้กับสิงโตไม่ให้โดนกินน่ะูดสิงโตหรอือแต่ดูมันร้างแล้วล่ะพูดถึงเรื่องกินไม่เห็นมีหนมสกูบี้ติดมาจากด่านดวงจันทร์เมื่อกี้นี่เลยโ<ฮ>ไม่เป็นไรนะสกูป๊ป เดี๋ยวมันคงจะมีเขาเตอร์ให้เราทวงถามแหละเฮ้ยอะไรเนี่ยเสื้ขอขาวนี่มีไว้ทำไมเหรอแบบเหมือนช็อกเลยอะฮู้ยวายฮัดฮ้อขอต้อนรับผู้เข้าแข่งขันสูนเลเวลสองสิ่ง้องลำบักย่ากเย็นขึ้นเล็กน้อยแต่่อนอื่นขอแนะนำให้รู้จ,จักกับทีมยาวของเราก่อน พวกนี้จะชอบสะสมกระดูกเนื้อว่าไม้สกู๊ปไม่ต้องห่วงนะแค่ผีเกลเดียเตอร์แค่นี้เอาอยู่ต่อไปพบก,กับ m a สคอตประจำทีมขนมสกูปี้อยู่ที่สิงโตนะ่ก็บอกรู้สึกไม่อยากมั่งนมสกูปี้ขึ้นมาก็วันนี้แหละที่เหมือนกันเลย แหลมมากสกูบี้เร็วเข้าแชก,กี้แชก,กี้เป็นอะไรมากไหมแชก,กี้ไม่อ่ะแต่อีลุงตุงลังไปหมดเลยมีรูดหัวแหลมอีกแล้วสกูบขอบคุณซิงคนี้สกูบเร่งกี้ ด็ดโมสกูมีเยี่ยมมากมจัดการกรีเดเตอร์ไปเราจัดการซิงโตเองแล้วไอที่ว่าจัดการอ่ะมันยังไงเหรอยืมแจ็คเก็ตหน่อยสิแต่เพิ่งถอยมาเลยนะเนี่ยเดสนี่เออให้ก็ได้อะรู้ไม่ใช่สีแดง แต่ก็ต้องเอาละมาเลยเจ้ากระทิ้งเฮ้ยสิงโตมาเลยโอเล่โอ้เสียงไปหน่อยไหมอะมีวิธีแล้ว มาเลยจะสิงโตเอาเลยเยี่ยมเลยสาว